เจนนี่blackpink ค่ะกับข่าวลือมือที่ 3 ทำรักล่มนะคะระหว่างเท็ดดี้กับฮันเยซึนค่ะเรียกว่าแม้ว่าทั้งคู่นะคะจะเลิกลากันไปตั้งแต่ปี 59 แล้วนะแต่ว่าก็มีคนไปถามเธออยู่เรื่อยๆนะคะและเมื่อมีโอกาสค่ะเธอก็มาตอบหมดเปลือกเลยนะคะเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ โดยฮันเยซึนค่ะพูดครั้งแรกนะคะถึงข่าวลือค่ะที่เจนนี่blackpink นะคะถูกโยงเรื่องเลิกลาระหว่างเธอกับเท็ดดี้ค่ะเธอยืนยันนะคะว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงค่ะ นักแสดงสาวนะคะฮันเยซึนค่ะยังคงตกเป็นประเด็นหัวข้อข่าวแซ่บๆอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดค่ะเธอเลยมาเปิดเผยเรื่องราวต่างๆนะคะผ่านทางช่อง YouTube ของตัวเองค่ะโดยมีแฟนๆนะคะก็เข้ามายิงคำถามหลายคำถามมากค่ะรวมถึงข่าวลือนะคะที่ มีการกล่าวหาว่าเจนนี่blackpink ค่ะเป็นสาเหตุของการเลิกรานะคะระหว่างเธอกับแฟนเก่าอย่างเท็ดดี้นะคะที่เป็นโปรดิวเซอร์ของ YG เนี่ยแหละค่ะซึ่งข่าวลือนี้นะคะ YG ต้นสังกัดเนี่ยแล้วก็เท็ดดี้นั้นออกมาปฏิเสธไปตั้งนานแล้วนะคะว่ามันไม่มีมูลความจริงโดยสิ้นเชิงค่ะและก็กำลังดำเนินการนะคะทางกฎหมายกับคนที่ปล่อยข่าวลือนี้นะคะ ส่วนด้านฮันเยซึนเองนะคะเธอก็ตอบคำถามไปในทิศทางเดียวกันค่ะเธอยังช่วยปกป้องเจนนี่ด้วยนะคะโดยยืนยันค่ะว่าเจนนี่นั้นไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆนะคะกับการเลิกลาระหว่างเธอกับเท็ดดี้เลยค่ะเรื่องการเลิกลากันนะคะเป็นเรื่องของคนสองคนค่ะและที่สำคัญค่ะเธอไม่เคยเจอหรือว่ารู้จักเจนนี่blackpink นะคะเป็นการส่วนตัวเลยดังนั้นค่ะเธอก็งงมากๆนะคะที่อีกฝ่ายค่ะถูกดึงมาเอี่ยวในเรื่องนี้นะคะ โดยฮันเยซึนยังกล่าวอีกด้วยค่ะว่าความสัมพันธ์ของเธอนั้นถูกจับตามองจากสาธารณะนะเมื่อตอนที่ออกเดทกันเนี่ยฉันก็มั่นใจนะว่ารักผู้ชายคนนี้นะคะเหมือนกับคู่รักชายหญิงทั่วไปค่ะแล้วก็ตอนที่เลิกลากันเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคนถึงคิดว่ามันมีปัญหาถึงเรื่องมือที่3หรือว่าการนอกใจนะคะทั้งที่ฉันก็ออกเดทแล้วก็เลิกลาโดยธรรมชาติเสมอมาค่ะกับเท็ดดี้เองก็เช่นเดียวกันค่ะดังนั้นเนี่ยเธอก็บอกว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมคนถึงโยงไปถึงเจนนี่นะคะซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยทำงานอยู่ที่ YG ที่เดียวกันหรือเปล่าฉันก็ไม่รู้เรื่องของทั้งสองคนนะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยก็ไม่เคยพบเจอกับเจนนี่ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยข่าวลือเนี้ยก็ไม่เป็นความจริงนะคะที่เธอโดนทิ้งเพราะเจนนี่เนี่ยไม่จริงเลยนะคะแล้วก็เธอก็ยังเคยตอบปฏิเสธนะเรื่องที่มีข่าวลือนะคะว่าเธอนั้นไปตบเจนนี่blackpink ด้วยนะคะแหมก็เจอยังไม่เคยเจอเลยนะแล้วจะไปตบกันได้ยังไงนะคะก็เอาเป็นว่าตอนนี้ค่ะเจ้าตัวก็ออกมาตอบคำถามเองเลยนะคะเพิ่งจะลงคลิปไปเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองค่ะก็หลายคนอาจจะยังคาใจนะแม้ว่าเรื่องราวนี้จะผ่านมานานแล้วก็ตามนะคะก็เอาเป็นว่าสรุปได้ตามนี้นะคะเจ้าตัวมาตอบเองแล้วนะเลิกสงสัยกันได้แล้วค่ะกับข่าวลือเดิมๆนะคะแอดก็เอามาอัปเดตให้ทราบแล้วกันค่ะก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า